ไปอัดคลิปที่ไหนก็ไม่ได้ <laughs> ผมมาอัดข้างบนแล้วกัน โอเค จะเสร็จไหมเนี่ยวันเนี้ย จะอัดเสร็จไหมเนี่ย อุลตร้าแมนออฟเบอร์ไม หกดาวแล้วครับ โอ้ย จะได้ว่า Maximum Cannon เต็มๆ ไปเลย ไป จะใช้ท่าแบบไหน จะใช้ท่ามวยปั้มหรือเปล่า เพราะมันล่ำไง สวัสดีเซตต่อย เอ้ย เฮียตายห่า <laughs> ไม่เห็นเลย <coughs> เอ้า อะไรเนี่ย ความรู้สึกช้า โอ้ ไม่น่าได้รอบนี้ เอาอีกสักรอบไหม ขอลองอีกสักรอบ โอ้ ข้างบนมีแต่เสียงนกนะครับ โอ้โห ไม่ไหว ซูแพ็ก โอ้ย สุดยอดเลย โอ้พระเจ้า กล้วยหวีตากทอด ไอ้เหี้ย ข้างล่างมีไก่ โอ้ ไปไป ข้าวต่อไปเถอะ ด่านต่อไป แม่งขันทั้งวันอะ <laughs> ปวดหัวเลย อากาศหนาววันนี้ โอ้ เป็นอะไรวะ เริ่มเข้าอากาศหนาวแล้วเนี่ย <coughs> ไอ้ด่านนี้จะได้ไหม ไอ้ด่านนี้จะทำได้ไหม เฮ้ย โอ้ยได้ดีว่ะ <laughs> สู้แพ็ก โอ้ย สู้เพก จับพี่ดีน้องชาย เออ ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ใช่อันนี้ จับดิ เออ อ้ออ้อ เออ โอ้ย โดนต่อยอย่างแรง มาอีกรอบดิ เอ้ย นี่ไง ไม่ได้แดก กูเปิดท่าใหญ่มึงเลย ออฟไดนาไมต์เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ชุบหายหลบได้ โอ้โห หลบได้สวย เป็นไงล่ะน้องชายไปไกลๆ เฮ้ย นี่นี่นี่เตะอีกรอบ นี่นี่เฮ้ยปุ๊บ มาเร็ว มา มารวมกัน มารวมกัน เฮ้ย เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นใจเย็นๆ เออ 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 อีบอยออฟ ได้แค่สองตัว เออ ตายไหม ขออภัยด้วยนะครับ เสียงรบกวนนะ <laughs> แถวนี้มันเถื่อน แถวนี้มันเถื่อนที่ไม่ใช่เถี่ย ไอ้ จ้า ตีขาไก่ ลงมาดิ มึงจะบินน้ำเหี้ยอะไร เฮ้ย มันตาย มันตาย โอ้เหี้ย เกือบไปแล้ว เกือบเกือบมันตายแล้ว อ้อ กระทืบพี่ดิ เอ้ย โดนกระทืบแล้ว เอาออฟมันขยับอ่ะไอ้เหี้ยมันเป็นพละกำลังไม่ใช่เหรอวะ พละกำลังก็ยังโดนกระทืบได้นะครับ ทำไมพวกไททัสทันเดอร์เบสเตอร์มัน มันไม่มันไม่ขยับวะ ออฟมันใช้ร่างใครบ้างแล้วออฟเนี่ย ทาโร่แล้วก็ใครวะลืม อ๋อทาโร่และเบบี้อุสเออมันก็ไม่เชิงว่ากำพละกำลังนะเว้ย ก็ไม่เชิงว่าพละกำลังเท่าไหร่ ทาโร่กับเบบี้อุสน่ะ เออ เฮ้ยโยนทิ้งแบบหมา โยนทิ้งเหมือนหมาเอ้ย เฮ้ยอะไรวะอะไรกัดกู เอ้ากูโดนทุกท่าเลย ให้กูตีหน่อยมึงใจเย็นดิเฮียแม่ง ข้างไรหมอนี่ข้างแล้ว แน่กูจะตีก็กันอ่ะอ่ะ ใช้ท่านี่แล้วอ่ะ เฮ้ยมึงก็ได้หนาวไอ้สัตว์ประหลาดนี่ น่ารำคาญเลย เหี้ย โยนทิ้งเลย ลงมาดิคือไปทำเหี้ยอะไร โอ้ โอ้ โอ้กูโดนกูก็โดนสามรอบด้วยไอ้เหี้ย ขยันจัดอื้อ ลีลาไว้หมอนี่ เอาไปกินลำแสงจากน้ำพุโอ้ย ไฟดิไฟดิน้ำพุบ้าเลย อย่านะมึงอย่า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 ไปเตะอย่าไปเตะว่าโอ้ย ออกทันว่ะสวย ออกทันที่ไม่ใช่ออกเร็ว <coughs> จักเลย จักเลยจักเลส อีเฮ้ยว่าจะโดดใส่มันหน่อย โผล่มาเร็วๆอุ้ยชักดาบ ชักออกมาจากไหน <laughs> ชักออกมาจากไหนดาบอ่ะ เฮ้ยอะไรทำอะไรน้องชายไม่ได้แดกไม่ได้แดกนี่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  เอามันแปลงร่างเออ ไอ้ไม่เป็นไรเอาเอาโดนโดนโดนไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วโดนไปชุดเลย โอ้ มันมันไม่เป็นอะไรหรอกมั้งเนี่ย เฮ้ยเหี้ยเกือบตายมันมันเกือบตาย เอ้ากูทำอะไรเนี่ย ถ้าออฟเบิร์นไหมมันตีลำบากเว้ย นั่นแหละสวย โอ้ตีลังกากลับหลังใส่หน้าเลย ตีลังกากลับหลัง ที่ไม่ใช่ไปข้างหน้าที่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตีหน้า โอ้ย เฮียมันเป็นนักโอลิมปิกเหรอ ไม่ใช่ดิอะไรวะ นักบัลเล่ <laughs> จะไปเต้นบัลเล่ไหมออฟ <laughs> สนใจไหม ไปเต้นบัลเล่เถอะถ้ามันแกขนาดนี้อ่ะโอ้โห <laughs> พี่ มันไม่ใช่ร่าง มันไม่ใช่ร่างพละกำลังแล้วอีกแบบเนี้ย <laughs> มันร่างอะไรวะโอ้ ต้องออฟมันเหมาะกับอะไรวะ ใส่ของใหม่แล้วกันนะไม่ต้องใส่มาใส่ของใหม่นะครับ ผมขออนุญาตใส่ของใหม่ ที่ไม่ใช่ของเก่า โอ้ my gosh อุลตร้าแมนซีโร่เฉพาะอุลตร้าผมทำไม่หมดแล้วแหละอุลตร้าแมนแคปซูลอื่นๆน่ะ <laughs> ไล่ดูเอา ก็จะไม่ได้เหมือนกันว่าทำไป part ไหนบ้าง เพราะผมจะไม่ไล่ให้ <laughs> คลิปแม่งโคตรเยอะ โอ้ แคปซูลก็ไม่มีอะไรมาก เพื่อความเท่ล้วนๆ เพื่อความขลังเฮ้ย <coughs> เป็นที่อะไรเนี่ย อ๋อ มันเปิดก่อนวะ เฮ้ย วิ่งหนีวิ่งหนี เจอออฟไดนาไมต์หน่อย ในเรื่องมึงเจอออฟไดนาไมต์แล้วเป็นหินเหรอ เป็นหินทำไมมึงไม่ตายวะไอ้เหี้ยแม่ง กูสงสัยอย่างนี้แหละ เอ้ย อะไรวะ อะไร อ๋อ เหี้ยแม่งหลบ โอ้โห แม่ง กูยอมใจเลยอ่ะ ไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ย กูจะโดนจับ นี่ไง ให้กูตีหน่อย ให้กูสาด damage หน่อย เออ นี่ไง โอ้ เป็นอมตะอีกแล้ว โอ้ กระโดดข้าม เอาไม่ใช่เหรอ เอ้า อะไรวะ เอ้า มันจะเดินถอยหลังทำไมเนี่ย เฮ้อ อีบอยออฟ นี่ไง อีเหี้ย ไอ้เหี้ยมันจะตายแล้ว กูยังไม่ได้ใช้แคปซูลเลยอะ กระจอกจังวะ ไอ้เหี้ย แป๊บเดียวจะตายแล้ว ตายนะดูทรงน่าจะตายอะ นั่นไง โอ้ อะไรวะ ไอ้เหี้ยไม่กระจอกชิบหายเลยอะ เอาไปมามันก็กากากนะไอ้เหี้ย เล่นไปเล่นมานะ <laughs> ไอ้มากะโอโรจิแม่งกระสอบทรายนะช่วงนี้ ตายง่ายๆ น่าเบื่อเลยเห็นไหม <laughs> ให้ตายดิ ต่อไปเราก็จะเอาเป็น เอาเป็น อะไรวะ กายเพดาเดียมนะครับ กายเพดาเดียม คริงโจ เซตรอ เซตรอ เซตตอน กายเพดาเดียม เซตตอน ผมเวลหกสิบ เอ่อ ไม่ใช่ดิ เวลห้าสิบเก้าแล้วนะครับ เหลืออีกแค่เวลเดียวเราก็จะได้สู้กับจัดเลอร์แล้ว ถึงจะพูดแบบนั้น แต่กว่าจะอัพเวลถึงเวลหกสิบได้ โอ้ ใช้เวลานาน บอสจักเลอร์ไม่รู้ว่าโหดขนาดไหนนะครับ ตีทีเดียวเนี่ย เลือดเหลือครึ่ง ครึ่งหลอดเลยไหม มันจะตีแรงขนาดไหน จักเลอร์อะ นี่แหละคือปัญหา พอมันข้างแม่ง โอ้โห ยิ่งกว่าดูดชายเฮียแม่ง <laughs> โคตรโหด อื้อ โอ้ย ฟูมะ สู้ๆ นั่นแหละ ชูริเคนให้มันรู้เรื่อง ฟูมะตีเบาๆอ่ะ ดูดิ เฮ้ยเฮ้ย มวยปั้ม มวยปั้ม อุ้ย แม็กเซล <laughs> อุลตร้าแมนฟูมะ thank you หลาย อีห่าเว้ย ยา เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจเย็นๆน้องชาย ค่อยๆพูดค่อยๆจากันหน่อยโอ้ย เอ้ยอะไรเนี่ย เล่นยากไว้อุลตร้าแมนออฟเนี่ยอุลตร้าแมนออฟเบิร์นไหมเนี่ย ถ้าโจมตีมันไม่ค่อยเข้ามือเลยอะ ถ้าโจมตีไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่เล่นยากนิดนึง มันอืดไหน <laughs> อืดมากอะ อุลตร้าแมนฟูมะก็ตีแม่งแต่ท่าเดียวนั่นแหละโอ้ <coughs> มันจะตายว่ารอบนี้ เสียวว่าการแลกตอนมันจะตายวะ เอาดิเอาดิ กายเพดาเดียมเซตตอน ต้าเบิร์นไหมใช่มันเล่ โอ้โหเฮ้ยไม่ตายว่ะ มันเป็นบาเรียนี่เนาะลืมไป บิกบิกี้นี่แม่งใส่ใส่อนุภาพแมกนิกไอ้เหี้ย <laughs> มันมันมันก็เลยแรงให้ตายสิ อนุภาพแมกนิก เอ้า กูใส่เกราะแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมมันตีกูเข้าอ่ะ คืออะไรวะ เกาะ สงสัยมันคงต้องอัพเลเวลนะครับ อัพเลเวลแคปซูล ปัญหาใหญ่มาอีกแล้ว ปัญหาชาวโลก <laughs> ปัญหาชาวโลกแตก ไอ้เหี้ยกูจะตายเนี่ยอื้อใช่ป่ะเฮ้ยอย่าอย่า มึงเข้ามาทำไมเฮ้ยมึง เอาไปกินหน่อยไอ้เหี้ยเกือบตายอ่ะ นี่ไงเนี่ยอุ้ยบัลเล่ใส่รอบนึง แถมซื้อหนึ่งแถมสอง อีเหี้ย จบสิ้นสักทีกันแลกต่อย เลือดผมเหลือครึ่งอ่ะ การแลกตอนแม่งตีแรงว่ะ พลังจะเยอะแค่ไหนหรือเวลจะเยอะแค่ไหนแม่งมันก็ตีแรงอยู่ดีอ่ะ <laughs> เศษลิเธียมก็เก็บได้ห้าสิบสามนะครับ กว่าจะเก็บถึงร้อยผมว่าน่าจะ ไม่ใช่พรุ่งนี้อ่ะแต่เป็นมื้อลืนอ่ะ มื้อลืนเลย ไม่มื้อลืนก็อีกของมื้อลืนหนึ่ง <laughs> เพราะมันเก็บแม่งยากยาก มันมีขีดจำกัดน่ะถ้ามันถ้ามันไม่มีขีดจำกัดก็น่าจะดีกว่านี้นะครับ ผมจะสร้าง อันนี้มาเล่นก่อนก็ได้นะเว้ยแต่ว่า <laughs> การแลกตอนก็มาก่อนว่ะ ของแพงๆมันจำเป็นกว่านะครับของแพงๆ โอเค ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ